ครั้งหนึ่งครับ อังเดรียชาวิน เคยด่าผู้ตัดสินมาร์คเคลเดนเบิร์กว่าไอ้แต่เขาไม่โดนใบแดง เป็นเพราะอะไร ไปฟังกันเลยครับ
คุณตัดสินเกมมามากมาย ช่วยเล่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่ตลกที่สุดให้ฟังหน่อย ที่คุณไปเจอมาในสนามหรือว่าได้ยินมา ที่คนฟังแล้วต้องยิ้ม ผมจำได้เรื่องอาชาวิน และตอนที่เขาเพิ่งย้ายมาอาร์เซนอล จริง ๆ มันมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะ ซึ่งมันน่าสนใจมาก หลายๆ ทีมมักจะไม่ซื้อนักเตะจากยุโรปตะวันออก เพราะนักเตะเหล่านั้นมักจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เก่ง แต่นักเตะยุโรปสมัยนี้มักจะเรียนภาษาอังกฤษไว้ก่อน เพราะพวกเขาอยากเตะในพรีเมียร์ลีก ผู้จัดการหลายคนก็เหมือนกัน ผมคิดว่าสมัยนี้ นักบอลหลาย ๆ คนเรียนภาษาอังกฤษได้เร็วมาก แต่อาชาวินไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาพูดไม่ได้เลย แล้วก็เห็นชัดเลยว่าผู้เล่นคนอื่นแกล้งเขา คือเขาเดินมาหาผมแล้วแบบว่า คือเขาเดินมาหาผมแล้วบอกว่าไอ้ ผมก็แบบอะไรวะเนี่ย อยู่ๆเขาก็ด่าว่าไอ้ แล้วผมก็มองไปรอบๆ เห็นเพื่อนร่วมทีมของเขาหัวเราะอยู่ ก็นั่นแหละครับ จริง ๆ แล้วผมสามารถให้ใบแดงได้ง่าย ๆ เลย แต่ผมดูบริบทโดยรอบแล้วผมก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจ
ผมเข้าใจครับ
พวกผู้เล่นก็หัวเราะกัน เพราะเขาคิดว่ามันไม่ได้หยาบคายมาก แต่ตามหลักแล้วมันต้องเป็นใบแดง แต่ผมก็มีอารมณ์ขัน ตอนนั้นผมก็เลยแค่หัวเราะ และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นถึงชอบเปิดใจคุยกับผม จังหวะนั้นมันเป็นใบแดงได้ง่ายๆเลย แต่ผมก็ไม่ให้
ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินในเกมนั้น คุณผู้ชมจะให้ใบแดงกับอังเดรียชาวินหรือเปล่า คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mo CNM ไว้นะครับ